สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับ เก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ ครับมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 28 มกราคม 67 ครับพี่น้องเนาะ ครับ คลิปนี้กับ ถ่ายทำที่ หนองประจักษ์ครับพี่น้องครับผมครับอยู่ข้างโรงพยาบาลครับ มื้อนี้ก็มา เฝ้า แม่ใหญ่ครับพี่น้องเนาะหรือว่าแม่น้ำเชียร์ครับผมเพิ่นก็ ผ่าตัดอยู่ครับผมตอนนี้ครับ เอาก็ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องในงวดนี้ครับผมในคลิปนี้ครับอาจารย์ผู้เพิ่น ส่งแนวทางตัวเลขมาให้น้ำเชียร์ครับพี่น้องเนาะส่งมาด่วนๆเลยครับผมในคลิปนี้ เบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผมเอามาฝากมาตอนพี่น้อง FC ครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภไปนำกันครับ อาจารย์ผู้ครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็มีที่เด็ดทั้ง เลข รัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนาเด้อครับผม ครับลาวพัฒนาอาจารย์ภูก็อยู่ น้ำเชียพารวยครับพี่น้องเนาะครับผม แต่ว่าคลิปนี้ครับผมพิเศษของพิเศษครับผมเลขล่างครับ เพิ่นส่งไลน์มาบอกครับผมสามหางเน้นๆเพิ่นว่า ถ้าออก ในนี่ครับผมครับ ได้ประมาณครึ่งล้านครับพี่น้องเนาะ ครับได้ประมาณครึ่งล้านครับผมเพิ่นก็ จัดหนักแล้วก็ว่าได้ครับผมครับเลข3ตัวนี้ จัดหนักแล้วครับผมล่างอย่างเดียวเด้อครับพี่น้องล่างอย่างเดียวครับ เอาก่อนที่จะไป รับชมรับฟังแนวทางตัวเลข กับอาจารย์ผู้ครับผมเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์ผู้เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC ครับพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้ครับ ใกล้ค่ำแล้วครับพี่น้องเนาะแม่ใหญ่เพิ่นก็ยังอยู่ใน ห้องผ่าตัดอยู่ครับผม ครับ ล่างอย่างเดียวครับผม ล่างอย่างเดียวอาจารย์ผู้ ครับ นี่แหละครับผม เอาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับ เก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับพี่น้องครับ บรรยากาศดีครับพี่น้องมื้อนี้บ่ฮ้อนปานใดครับผมบ่ฮ้อนปานใด ครับช่วงเย็นๆครับ บรรยากาศดีครับผมหนองประจักษ์ เอาไปเบิ่งตัวเลขกันเลยครับพี่น้องเนาะเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผม ครับ นี่แหละครับพี่น้อง เลขล่างอาจารย์ผู้ส่งให้มาด่วนๆครับผม ครับ1 กุมภาพันธ์ 67 60 50และ20ครับผม60 50 20ครับเบิ่งไปนำกันเด้อครับพี่น้องครับผมสามหางเน้นๆ ครับ พิจารณาเบิ่งเอาครับพี่น้องเนาะ ล่างอย่างเดียวครับผม เอาก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะเพิ่นส่งให้มาด่วนๆเลยครับผมครับความกำชับว่าถ้าออกในชุดนี้ครับผมครับได้ครึ่งล้านครับผมจัดหนักแล้วครับพี่น้องเนาะเอามาฝากพี่น้อง FC เพื่อเป็นโชคเป็นลาภครับผมเลขบ่หลายหางครับผมอาจารย์ผู้ครับพี่น้องเนาะ ครับ เอาในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงโค้งสุดท้ายแล้วครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขแต่ละเซียนครับผมเพิ่นก็จะมาคัดกรองตัวเลขให้เป็นโค้งสุดท้ายเดี๋ยว เก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ก็จะมาสรุปแนวทางตัวเลข ให้พี่น้อง FC ครับพี่น้องเนาะ ครับ ที่เด็ดแต่ละเซียนครับผมเพิ่นจะคัดกรองเป็นจังไดครับผม ครับก็ติดไว้เด้อครับพี่น้องแนวทางตัวเลข ครับบ่ว่าจะเป็นเก่ามาเชียร์หรือว่าน้ำเชียร์ครับพี่น้องเนาะ ครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับ ลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะพิจารณาเบิ่งไปนำกันเอามาฝากพี่น้อง FC ครับผมอาจารย์เพิ่นให้มาด่วนๆครับ ถ้าได้หรือว่าออกตามนี้ครับผมครับ ครึ่งล้านครับผมครึ่งล้านครับพี่น้องเนาะ เพิ่นจัดหนักแล้วครับพี่น้อง ลองเบิ่งไปนำกันครับเลขชุดนี้ครับล่างอย่างเดียวครับผม นี่นะครับผม อาจารย์ผู้ส่งให้มาด่วนๆครับ60 50 20ครับผมเลขล่าง ครับ อาจารย์ผู้เด้อครับพี่น้องครับผมที่เด็ดของเพิ่น ก็ว่าได้ครับพี่น้องเนาะ ครับ นี่นะครับผม แคปหน้าจอไว้ครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้ ครับเป็นแนวทาง เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผม ครับ ครับ เอา โอ้ลมเย็นครับผมถ้าเกิดว่าเสียงเขาไปใน กล่องก็ขอโทษขออภัยเด้อครับพี่น้องอาจจะมีเสียงลมพัดในกล่อง ครับ อากาศดีครับพี่น้องเนาะ อากาศดี ทั้งพุ่นรู้สึกว่าจะเป็นสะพานแขวนครับผมสะพานแขวน ครับแต่ว่าก็บ่ได้เข้าไปแล้วครับพี่น้องครับ สะพานแขวน ครับบ่รู้ว่ามื้อแลงสิได้กลับจักโมงครับพี่น้องครับรอแม่ใหญ่เพิ่นออกมาจากห้องแล้วก็ จะได้อยู่ห้อง พิเศษหรือว่าห้องรวมกับ ต้องรออีกครับพี่น้องเนาะถ้าเตียงว่างก็จะได้เข้าไปย้ายเข้าไปครับผมครับ เพราะว่าถ้าเป็นห้องรวมเนี่ย ทางโรงพยาบาลเพิ่นก็บ่ได้ให้ไป อยู่ไปเฝ้าครับผม ครับก็รอเบิ่งครับพี่น้องขอขอบพระคุณพี่น้อง FC เด้อครับผมที่ เข้ามา คอมเมนต์ครับผมเป็นกำลังแรงใจครับผมก็ขอ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านครับผมครับ จังใดก็งวดนี้ครับพี่น้องเนาะครับผมขอให้ได้โชคได้ลาภไปนำกัน ครับก็ติดไว้ครับพี่น้อง ครับเลขก็ถือว่ามาทิศทางเดียวกันอยู่ครับพี่น้องเนาะครับเหมือนกับงวดที่ได้79แล้วครับผมครับทุกๆเซียนก็มาทิศทางเดียวกันครับ ถ้าเป็นไปตามนี้ก็ถือว่า ได้โชคได้ลาภไปนำกันครับพี่น้องเนาะครับผม ครับ เพราะว่าจะเป็น เลข คำนวณครับผมหรือว่าเลขฝัน ครับมาทางเดียวกันคือเก่าครับงวดว่างหันก็ยังมี79กับหลายสำนักครับผมครับ79หลายสำนัก ครับ งวดนี้ก็ บนกันเป็นที่ทราบกันดีครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าจะเป็น28 27อยู่นี่แหละครับผม78 76ครับหรือว่าอีก อยู่วนๆอยู่นี่ครับพี่น้องเนาะครับผม ขอให้มาครับผมพี่น้อง FC ก็จะได้โชคได้ลาภไปนำกัน ครับ สำหรับ ชุดเลขเด็ดของอาจารย์ชายแดนครับพี่น้องเนาะนี่พุ่นละครับผมประมาณ30 31ครับผมมาคัดให้เน้นๆอีกครั้งหนึ่งครับก็จะวันนี้ จากชุดเดิมปันใดเด้อครับผมครับผมวันนี้จากชุดเดิมปันใดครับ เอาแนวทางตัวเลขในคลิปนี้เอามาฝากมาตอนพี่น้อง FC ครับผมเลขล่างของอาจารย์ผู้ครับผม ครับ ชมบรรยากาศไปนำครับพี่น้องเนาะ นี่ก็ใกล้ค่ำแล้วครับผม เอาถ่ายคลิปนี้ เก่ามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับพี่น้องถูกหวยเรื่องเงินไปนำกัน ครับในงวดวันที่1 กุมภาพันธ์67ครับผม ครับ ขอให้ได้3ตัวตรงๆครับพี่น้องเนาะ3ตัวตรงๆ2ตัวตรงๆและล่างนี่ครับพี่น้องล่างเน้นๆครับผม ตรงๆคือกันครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนมีโชคมีลาภไปนำกัน สวัสดีครับ เอาครับพี่น้องถ่ายคลิปกะ ชมบรรยากาศไปนำกันครับผม